สวัสดีครับ นพพร ชาแนล มารอครับ กีดเด็ดออกกับมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่อยต้อยอ่อยต้อยครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของบอสโจเยอรมนิน เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงรัตนาพรครับ มื้อนี้เป็นเสาร์วัน อ่า ศุกร์นะครับที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะโอ้สามสิบบอกมื้อนี้โอ้สามสิบนะครับ เป็นวันศุกร์ที่สามสิบสิงหาคมครับสิเบิดสิ้นเดือนของเดือนสิงหาแล้วนะครับ มื้ออื่นนะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม เป็นวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมกับเป็นมื้อนะครับเปิดฤดูกาล สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเป็นหมอลำปีแรกครับพี่น้องเป็นหมอลำปีแรกที่ทาง บริหารงานโดยบอสโจโยมนินนะครับแล้วก็เฮียหน่อยนะครับเพื่อนได้มาร่วมมือกัน จัดตั้งขึ้นนะครับเพื่อรองรับงานที่ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่มีความต้องการ วงสาวน้อยนะครับที่บ่สามารถไปแสดงได้เนื่องจากติดภารกิจติดงานแล้วนะครับก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับหรือให้ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับ ผู้ว่าจ้างเนาะครับเนาะ กระช่วงนี้นะครับช่วงนี้กระทั่งบอสโจเองก็ดีทั้งเฮียหน่อยเองก็ดีซ้อนุชนะครับกะ กำลังนะครับเตรียมงานหนักเลยทีเดียวนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม บนเวที นะครับ อ่าแต่ก่อนก็ฝึกซ้อมอยู่ที่โดมนะครับแต่บัดนี้ย้ายจากโดมไปตั้งเวที นะครับ บ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับทางด้านเสี่ยนนท์เองก็ดีเสี่ยปิยะนะครับ เจ บี พี่มอดนะครับอาจารย์มอดระบบเสียงหรืออาจารย์ที่ที่เป็นมือมิกของอ่า วงใหม่ก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ รวมไปถึงมือไฟคืออาจารย์เกมเนาะกกำลังนะครับ เตรียมพร้อมนะครับด้าน ด้านหน้าการแสดงก็เป็นทีมครูฝึกทีมบอสโจทีมเฮียหน่อยไปนะครับส่วนทีมเบื้องหลัง ก็สิบ่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี เวทีต่างๆก็เป็น ป๋าอำนาจแน่ช่างสุกแน่ เสี่ยนนท์แน่ลูกปิยะแน่ อาจารย์มอดอาจารย์เกมโอ้ยหลากหลายคนครับอาจารย์ที่มือมิกมือไม้อาจารย์เบ้นก็มาซอยกันนะครับเรื่องของไฟ หลากหลายคนกำลังร่วมร่วมกันอยู่ครับตอนนี้ครับ กะเมื่อคืนครับเป็นการซ้อมใหญ่อีกหนึ่งวันนะครับเป็นการใส่ชุด จริงนักร้องจริงชุดแดนเซอร์จริงนะครับตลกกับตลกจริงผมจะเห็นได้ว่าจาก การที่ เบิ่งจากช่องต่างๆเนาะบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องเสี่ยนนท์เองก็ดีหรือว่าช่องอ่าภายในวงนั่นแหละครับก็พยายามอัพ โปรโมทนะครับโปรโมทพยายามอัพ ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม เพื่อมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งครับได้เบิ่ง ทำไมถึงต้องเปิดเผย แม่นบ่ครับสังเกตบ่ครับเป็นหยังต้องเปิดเผยเนื่องจากว่า เป็นหมอลำปีแรกครับเป็นหมอลำ ปีแรกก็ต้องมีการ present ตัวเองหน่อยก็ต้องมีการ present หน่อยว่า ชุดอลังการไหมฉากแสงสีเสียงเป็นจั่งใด เออ อ่าสมกับราคาคุยบ่สมกับบอสโจ สมกับเฮียหน่อยเว้าไว้บ่ว่าฉากอลังการจอ แอล อี ดี เป็นยังไงไฟบีม สี่สิบตัวไฟพาไฟนู่นนี่นั่นระบบเสียงก็ต้องเป็นการ present ตัวเองเนื่องจากตัวเองไม่มีผลงานมาก่อน นะครับเนาะ เนื่องจากเราบ่เคยมีผลงานการันตีที่ผ่านมาปีแรก ก็เลยต้อง present นะครับ present หนักจักหน่อย นะครับ อ่าบอสโจก็พยายามอ่าเน้นเรื่องของ marketing หรือว่าการตลาดกำลัง พี อาร์ เต็มที่ นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของรถแห่ประชาสัมพันธ์ ป้ายไวนิลต่างๆก็พยายามอ่าสื่อสารออกไปให้ ประกาศนะครับว่ามีการเปิดฤดูกาลนะที่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่านพพร ชาแนลอาจสิเสียงรถเข้าจักหน่อยนะครับเพราะว่านี่มันเป็นถนน นพพร ชาแนลอยู่ติดถนนนะครับนี่รถก็แล่นไปแล่นมานั่งอยู่สวนนะครับรถอาจสิเข้าเสียงรถเสียงรถอาจจะรบกวนหน่อยนึงนะครับอ่า กะ พี อาร์ เต็มที่ครับ อ่าแต่สิ่งหนึ่งที่นพพร ชาแนลตกใจก็คือว่า กลุ่มปิดครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมกลุ่มปิด ที่เป็นการซื้อบัตรของ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยครับ ยังอยู่ที่ สองพันแปด สองพันแปด อยู่เลยครับ ยังบ่ถึงไป สามพัน หรือว่า ห้าพัน ครึ่งหมื่นเลยครับตอนนี้เกิดอิหยังขึ้น เกิดอิหยังขึ้นกับกลุ่มปิดครับ เอ่อกลุ่มปิดของ อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่จะมีการเปิดฤดูกาลเนี่ยในวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มื้อนี้ก็คือวันที่สามสิบแล้วเนาะครับพี่น้องอีกก็คือ เหลือเวลาแค่นี้หนึ่งวันเนี่ยครับหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน กับอีก หนึ่งกลางวันก็อ่ะตีไปสองมื้อครับ ตีไปสองวันก็คือสามสิบกับสามสิบเอ็ดตอนกลางวันเนาะ กะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนครับอยู่ในกลุ่มปิดเกิดอิหยังขึ้นครับคือหน่อยแท้ คนคือเข้าหน่อยแท้ กะอาจจะด้วย เอ่อ เรามองว่าอาจจะด้วยหนึ่งเป็น หมอลำวงใหม่ ที่ ยังไม่มี การโปรโมทการ พี อาร์ นะครับสองกะ อ่าคำว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็มีผล นะครับว่าไม่ได้เป็นวงที่น้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งแสดงเต็มตัว เป็นวงอุ๋งอิ๋งที่มารับเชิญแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่รู้ศิลปินที่อยู่ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ อาจจะฮู้แต่ ไม่ไม่ได้หมดทุกคนเพราะว่าเป็นการ ฟอร์มวงเขามาใหม่ บางศิลปินบางคนก็ย้ายจากโยกย้ายจากวงเก่าไปวงใหม่อาจจะเช่นพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์นางเอกป๋อมแปม อ่าแม่ติ๋มกุสุมา ผู้ใดล่ะอ่า หักแพง ตลกกะเป็นตลกใหม่ นะครับน้องโซเฟีย อ่านางเอกก้อยชลินี พระเอกอิหยังก่อฮึอิหยังใช่ๆนะผมก็จำบ่ได้ นนทชัยบ่นันทชัยบ่ แล้วก็ อ่า หลายคนอยู่ครับ ที่ทางบอสโจเพิ่นพยายาม present เนาะครับเนาะก็หลายคนอยู่เดะแต่บางคนนะเราอาจจะยังไม่ คุ้น หน้าคุ้นตาเนาะครับเนาะก็เลยว่าเอ๊ะ นะครับเกิดหยังขึ้นนะครับ นี่เมื่อคืนทางบอสโจก็มีการโปรโมทเต็มที่ครับบ่ว่าสิเป็นในเฟซส่วนตัว นะครับ อ่า ก็ พ่อต้องยอมรับว่าบางคนเนาะเป็นการ walk interview หรือเป็นการที่ อ่า audition ก็อาจจะยังไม่มีผลงานนะครับฉะนั้นก็ ต้องโปรโมทเยอะๆบอสโจต้อง present เยอะๆนะในการเปิด ให้เห็นแต่ละฉากให้เห็นแต่ละเพลงเลยว่าใครร้องเพลงไหน โชว์เป็นยังไงเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นกลุ่มปิดกะ อาจจะบ่ได้เน้นปานใดนะครับแต่ว่า ก็เมื่อคืนก็มีการ ไลฟ์สดทีมแมวล่าว่าเป็นพระเอกเข็มกมลชัยนางเอก ต่างๆของสาวน้อยที่บ่ได้ไปขึ้น ซ้อมก็พยายามช่วย องค์กรโปรโมทขายบัตรออนไลน์นะครับเนาะอ่ะจังได เอฟ ซี เฮากะ ถึงสิเป็นวงสองแต่ว่าก็ยังเป็นวงของบอสโจโยมนินก็ยังเป็นวงของอ่าซ้อนุช ก็ยังเป็นวงสายเลือด ดี เอ็น เอ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถึงศิลปิน เขาอาจจะไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้ชื่นชอบหรือจังใดกะ ถือว่าเป็นวงของ พ่อโจแม่นุช วงของพ่ออีหลาอุ๋งอิ๋ง วงของแม่อีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะถือว่าเป็นวงของพ่อโจแม่นุช อ่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งกสิมาขึ้น รับเชิญ ในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็น วง วงเดียวกันนั่นแหละครับก็คือ ดี เอ็น เอ ก็มาจากสาวน้อยเพชรแพงแต่ว่าแค่แยกวงอีกวงหนึ่งจังใดก็ซอย เอฟ ซี แฟนคลับก็ซอยไปสนับสนุนนะครับเนาะซอยสนับสนุนซอยไปซื้อบัตรนะครับเดี๋ยวนวัตชาแนลสิเอาอ่า เขาเรียกว่าหยังเพจ อ่าที่ว่าซื้อบัตรนี่ไว้ไว้แปะไว้ให้นะครับเราก็ลองทักเข้าไปเบิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ รับรองคุ้มแท้แน่นอนนะครับว่าจะเป็นแขกรับเชิญกับโตเกียวมิวสิกบ่จะเป็นโตเกียวมิวสิกนะครับกลับมาเนาะครับเนาะเอาเสาร์นี้นพพร Channel ก็เอาข่าวคราวบรรยากาศอ่าเมื่อคืนที่ผ่านมารวมไปถึงว่าการโปรโมทอ่าแล้วก็ทำไมกลุ่มปิดถึงน้อยแท้เนาะมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเพียงแค่นี้นะครับช่วงนี้นพพร Channel ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดได้คลิปบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะติดภารกิจหลากหลายอ่าติดภารกิจนะครับ จากบริษัทเนาะครับอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ